เวลาเราเห็นข่าวไฟไหม้ เคยสงสัยไหมคะว่า เอ๊ะ มันเกิดขึ้นได้ยังไง
ครับผม คือจริงๆ แล้วมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยนะครับ แต่ต้องมีปัจจัย 3 อย่างมาเจอกันพอดีเป๊ะ
ใช่เลยค่ะ เขาเรียกกันว่าสามเหลี่ยมของไฟ หรือ Fire Triangle นะครับ เป็นคอนเซปต์ที่เหมือนจะพื้นฐานนะ แต่สำคัญมาก
สามเหลี่ยมของไฟ
ๆ ครับผม คือถ้าขาดไปสักขาหนึ่ง ไฟก็เกิดไม่ได้ หรือถ้าติดอยู่แล้วมันก็จะดับไปเองครับ
อ๋อ น่าสนใจมาก งั้นวันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่าครับ
จากข้อมูลที่เรามีเรื่องปัจจัยการเกิดไฟ การดับไฟ ว่าสามเหลี่ยมที่ว่าเนี่ยมันมีอะไรบ้าง และทำไมการเข้าใจมันถึงสำคัญ
ได้เลยครับ เริ่มกันที่ขาแรกของสามเหลี่ยมก่อนเลยนะครับ ก็คือเชื้อเพลิง หรือฟิว
เชื้อเพลิง อันนี้ก็ตามชื่อเลยนะคะ คืออะไรก็ได้ที่มันไหม้ไฟได้
ครับผม
ในข้อมูลที่เราดูกันมาก็มีตัวอย่างเพียบเลยเนาะ ทั้งของแข็งอย่างไม้ กระดาษ ผ้า หรือแม้แต่พลาสติกที่ใช้ใช้กันอยู่
ใช่ครับ รวมถึงพวกของเหลวไวไฟ อย่างพวกน้ำมันต่างๆ หรือแก๊สอย่าง LPG ที่เราใช้ทำกับข้าวกันนั่นแหละครับ
อืม
อันนี้น่าสนใจนะครับ คือจากข้อมูลเนี่ยเหมือนว่าในบ้านเราแหล่งเชื้อเพลิงหลักๆ ที่ทำให้ไฟมันลุกลามเร็วๆเนี่ย มักจะเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์ หรือของที่ทำจากวัสดุสังเคราะห์ต่าง
อ๋อ พวกโซฟา พรมอะไรแบบนี้เหรอคะ
ๆ ประมาณนั้นครับ พวกนี้มันติดไฟง่ายกว่าที่เราคิดเยอะเลย
โห จริงด้วยค่ะ แสดงว่าแค่มีของพวกนี้อยู่ ก็เหมือนมีวัตถุดิบรอให้ไฟมาติดแล้วหนึ่งอย่าง แล้วขาที่สองล่ะคะคืออะไร
ขาที่ 2 ก็คือความร้อนครับ หรือ heat อันนี้ก็คือตัวพลังงานที่จะไปจุดให้เชื้อเพลิงมันติดไฟขึ้นมาได้
ความร้อนนี่เอง ในข้อมูลก็บอกว่าแหล่งความร้อนนี่มาจากหลายทางมากเลยนะคะ ตั้งแต่ประกายไฟเล็กๆ
ครับ
เปลวไฟตรงๆเลยก็ได้ การเสียดสี หรือบางทีก็ความร้อนที่มันสะสมมาก
ใช่ครับ หรือบางทีที่เราอาจจะนึกไม่ถึง คือพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าที่มันร้อนเกินไป อันนี้ก็เป็นต้นเหตุได้เหมือนกันนะ ไม่จำเป็นต้องเห็นเป็นเปลวไฟก่อนเสมอไป
ๆ อ๋อ จริงด้วยค่ะ
คือความร้อนเนี่ยมันต้องสูงพอที่จะให้เชื้อเพลิง ไปถึงอุณหภูมิหนึ่งที่เรียกว่าจุดวาบไฟ หรือ flash point
จุดว่าไฟ
ครับณจุดนั้นเนี่ยเชื้อเพลิงมันแต่ปล่อยไอระเหยออกมามากพอ พอผสมกับอากาศปุ๊บก็ติดไฟได้เลย ซึ่งตัวเลขอุณหภูมินี้ก็จะต่างกันไปในแต่ละวัสดุครับ
โอเคค่ะ มีเชื้อเพลิงแล้ว มีความร้อนพอเหมาะแล้ว ขาสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ
ออกซิเจนครับผม ออกซิเจนซึ่งก็โชคดีหรือโชคร้ายก็ไม่รู้นะครับ แล้วแต่สถานการณ์
<laughs> <laughs> คือมันมีอยู่ทั่วไปในอากาศที่เราหายใจกันนี่แหละครับ
ปกติในอากาศเรามีออกซิเจนอยู่ประมาณ 21%ใช่ไหมคะ แต่ข้อมูลบอกว่าจริง ๆ ไฟต้องการแค่ประมาณ 16%ขึ้นไปก็พอแล้ว ที่จะเผาไหม้ต่อไปได้
ใช่ค่ะ แสดงว่าในสภาวะปกติทั่วไปเนี่ยออกซิเจนไม่ใช่ปัญหาของไฟเลย มีอยู่เหลือเฟือ
อืมอืมนั่นก็เลยทำให้หลักการหนึ่งในการดับไฟก็คือการพยายามไปการออกซิเจนออกจากกองไฟให้ได้นั่นเอง
แสดงว่าต้องครบทั้ง 3 อย่างเป๊ะๆเลยนะคะ เชื้อเพลิง ความร้อนแล้วก็ออกซิเจน ถึงจะเกิดเป็นไฟไหม้ขึ้นมาได้
ถูกต้องครับ
ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไป ปฏิกิริยานี้ก็ไม่เกิด หรือถ้าเกิดแล้วก็จะหยุดลง
หลักการนี้แหละครับเป็นหัวใจสำคัญของการดับเพลิงทุกชนิดเลย ก็คือหาวิธีทำลายสามเหลี่ยมนี้ทิ้งไปสักด้านหนึ่ง
อย่างที่เราเห็นบ่อยๆเลยคือ การฉีดน้ำดับไฟ
อ่า
อันนี้ชัดเจนเลยว่าเป็นการเข้าไปลดความร้อนโดยตรง
ครับ
น้ำมันช่วยดูดซับความร้อนออกไป
ใช่ค่ะทำให้เชื้อเพลิงมันเย็นลงต่ำกว่าจุดวาบไฟ ไฟก็ดับ
หรือถ้าสถานการณ์มันเอื้ออำนวย การกำจัดเชื้อเพลิง ก็เป็นอีกวิธี เช่น รีบขนย้ายพวกวัตถุไวไฟที่อยู่รอบๆ ออกไปให้พ้น
อ๋อ ตัดแหล่งอาหารของไฟ
ใช่ค่ะ ตัดแหล่งอาหารมันซะ แม้ว่าในความเป็นจริงตอนเกิดเหตุอาจจะทำได้ยากหน่อยก็ตาม
ส่วนการตัดออกซิเจนที่เราคุยกันไปตะกี้ ก็อาจจะเป็นวิธีง่ายๆ อย่างเอาผ้าเปียกคลุมกองไฟเล็กๆ
ครับ
หรือที่เห็นในถังดับเพลิงบางชนิดใช่ไหมคะ ที่ใช้สารเคมีเข้าไปแทนที่ออกซิเจน หรือสร้างเป็นเหมือนฟิล์มเคลือบผิวเชื้อเพลิงไว้ไม่ให้ออกซิเจนเข้าถึง
ถูกต้องครับ พวกถังดับเพลิงชนิด CO2 หรือชนิดผงเคมีแห้ง ก็ใช้หลักการนี้แหละครับ คือไปกันออกซิเจนออกไปโหพอเข้าใจสามเหลี่ยมง่ายๆ นี่แล้วมันช่วยให้เรามองเรื่องการป้องกัน แล้วก็รับมือไฟไหม้ได้เป็นระบบมากขึ้นเยอะเลยนะคะ
ใช่ครับ ไม่ใช่แค่เรื่องตอนดับไฟอย่างเดียว แต่รวมถึงการป้องกันด้วย เช่น การจัดเก็บพวกเชื้อเพลิงให้มันห่างๆ จากแหล่งความร้อน หรือการหมั่นดูแลอุปกรณ์ไฟฟ้าไม่ให้มันร้อนเกินไป
ชัดเจนเลยค่ะ สรุปก็คือเชื้อเพลิง ความร้อนและออกซิเจน 3 องค์ประกอบนี้ต้องมาเจอกันพอดี ไฟถึงจะเกิดได้
และการทำลายหรือกำจัดองค์ประกอบใดองค์ประกอบหนึ่งออกไป ก็คือหนทางในการหยุดไฟนั่นเองครับ เป็นหลักการพื้นฐานแต่ทรงพลังมาก
ก่อนจะจากกันไปวันนี้อยากจะทิ้งท้ายให้ลองคิดตามกันเล่น ๆ ดูนะคะ พอเรารู้แล้วว่าแค่จัดการกับองค์ประกอบเดียวในสามเหลี่ยมนี้ก็ดับไฟได้แล้วเนี่ย ลองนึกถึงอุปกรณ์ดับเพลิงที่เราคุ้นเคยกันดีอย่างถังดับเพลิงสีแดงๆ
ครับผม
หรือระบบสปริงเกอร์ที่อยู่บนเพดานอาคารนะคะ
อ๋อ หัวฉีดน้ำอัตโนมัติ
ใช่ค่ะ ลองคิดดูสิคะว่าอุปกรณ์แต่ละอย่างเนี่ย มันถูกออกแบบมาเพื่อจัดการกับขาไหนของสามเหลี่ยมแห่งไฟเป็นหลักกันแน่
น่าคิดครับ น่าคิด
การลองเชื่อมโยงความรู้ที่เราคุยกันวันนี้กับสิ่งรอบตัวแบบนี้อาจจะทำให้เรามองเรื่องการเตรียมพร้อมรับมือเหตุไม่คาดฝันต่างๆ เปลี่ยนไปเลยก็ได้นะคะ